กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เพื่อสุภูสุคนเนาะพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต่ายเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าเนาะ ตอนนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนู เมนูหยังหนอ นี่พี่น้อง
หนู
เมนูหนูนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูอัน ขั้วหนูเนาะ พอดีว่าบ่าวต่ายไปหาหนูมาพี่น้องเอ้ย เลยสิเฮ็ดเมนูขั้วหนูนาสู่เฒ่าแม่กิน มื้อนี้พี่น้องเอ้ย อาหารเฮาก็แบบ สัตว์ป่า ขั้วหนูนา บางผู้บางคนเพิ่นก็บ่กินหนูเนาะ ก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยแต่บ้านเฮาก็กินแบบนี้แหละพี่น้อง ตามภาษาบ้านนอกบ้านนาแหละเนาะ เฒ่าแม่เป็นมือกล้องให้พี่น้องเอ้ย <laughs> สับเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ไปสิแหละพี่น้องเอ้ย ถ้ามีปีเนี่ยเอามาหมกใส่เนาะเฒ่าแม่
แม่น
หมกหนูนาแซ่บพี่น้อง
แซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ให้ตายจงเมียนอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อแลงสิหมก
นี่ มื้อแลงก็สิเฮ็ดห่อหมกเนาะ
แม่น
นี่ สับเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เลยพี่น้องนี่ ขาหนูใหญ่เลย
เรื่องเฮ้อๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาสิขัวเอาก็สิประมาณขัวเอาจากสามตัวเนาะ ไปหากับดาบ่าวพี่น้องเอ้ย ได้อยู่แต่ ปันกันเนาะแบ่งกันคนละครึ่ง
ก็ได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย
แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยวิถีบ้านนอกบ้านนาเฮา หาอยู่หากินตามธรรมชาติแบบนี้แหละเนาะ นี่ เรียบร้อย
ถ้าเป็นสองตัวสามตัวก็พอกินเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันก็ใหญ่เนาะบ่าวต่าย
แม่ อันนี้คือหนูนาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยบ่แม่นอันนั้นเนาะ
แม่น
หนูนาหนู
หนูมันอยู่ตามดงตามป่าพี่น้องเอ้ยมันกินหมากไม้หมากตอ มันกินหมากหวาหมากนั่นเนาะบ่าวต่าย
นี่
มันก็บ่ได้ใกล้บ้านพี่น้องเอ้ย อยู่ทงอยู่ทาม
หนูกินข้าวนาแซงพี่น้องเอ้ยข้าวนาแซงนาปังเนาะ ฤดูนี้มันกะ ขึ้นมาแถวกอไผ่กอหยังแหละพี่น้องเอ้ยไปหากะ นี่ สับเอาส่ำนี้พี่น้องสามตัวคือว่า แล้วเรียบร้อยเนาะ บัดนี้เฮาก็สิ มาใส่เครื่องปรุงก่อนพี่น้องเอ้ย
บัดนี้บ่าวต่ายก็ตำหมักพริกปะลุง
เผ็ดก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่หลายเติบเนาะ เอาไปไว้กินเผ็ดๆจัดๆเนี่ย นิดหนึ่งพี่น้องเอ้ย ให้น้องบิว
นี่ปะลุง
นี่พี่น้องเอ้ย ใส่เผ็ดหลายเติบเนาะ ใส่ใบขี้หูดลงไปนำตำใส่นำกันพี่น้อง
บัดนี้ก็ตำปะลุง
เดี๋ยว
ตำก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ ก็แหลกเรียบร้อย ปึ๊บ มา จะ ซอยตะไคร้ก่อน ตะไคร้ก็จะเหี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย ซอยแบบนี้เลยได้พี่น้องเอ้ย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นมะเขือเราเตรียมเมียนเนาะ ใส่ผงชูรสลงไป ใส่อยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้อง อันนี้คือหนูนาที่เราสับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องเทศพี่น้องเอ้ย แล้วก็อันนี้คือมะเขือ แล้วก็ใบผักนางตู่ แล้วก็ใบมะระพี่น้องเอ้ย เอาสิตั้งเตาเลยพี่น้องบัดนี้
นี่บัดนี้ปะลุงตอนนี้ก็สิค้างหม้อเลยปะลุง
ปึ๊บ นี่
บัดนี้ก็เอาหนูลงปะลุง
ลงมาคั่ว ในแบบนี้
เอาหมักพริกตัวเฮาตำลง
ใส่พริกลงไป
ไปปะลุง
คนใส่น้ำกันเลยพี่น้องเลย แบบซี่เลยพี่น้อง คั่วให้มันแห้งๆก่อนเนาะ
แม่น
เอาตัวนี้ลงไปเลยพี่น้องปึ๊บ
บัดนี้เอานี่ลงไปนี่ปะลุงไปเบิ่งนำกัน นี
นี่ใส่ข่าตะไคร้ลงไป
่
ตอนนี้เรายังไม่ทันได้เติมน้ำพี่น้องเอ้ย เอาสิให้มันซีมแหมก่อนเนาะ
นี่ปะลุง
ปึ๊บ
เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปปะลุง
ใส่น้ำลงไปพี่น้องเอ้ย น้ำคือว่าสิบ่ใส่หลายใส่จักหน่อยหนึ่งเนาะ ปล่อยไว้ให้น้ำเดือดก่อน
บัดนี้ก็ใส่ข้าวคั่วปะลุง
ใส่ข้าวคั่วลงไปจักหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่ เพื่อเพิ่มความหอม นี่ ใส่ลงไปนิดๆ รสชาติมันก็สิหอมๆพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ ตอนนี้ก็ฟดแหละพี่น้องเอ้ย หนูสุกๆก่อน บาดนี้เราก็ใส่มะเขือลงไปพี่น้องเอ้ย นี่ เอามะเขือใส่ลงไป ปึ๊บ นี่ เขือนี่คือเฮาซอยเฮาล้างแล้วเรียบร้อยเนาะ นี่ ใส่มะเขือลงไปก่อน เพื่อมะเขือสุกพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มะเขือสุกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บัดนี้เฮาก็สิใส่ผักลงไปเนาะ นี่ มันเป็นผักอันนางตู่เนาะ แล้วก็ผักมะระพี่น้องเอ้ย หอมๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บเลยบาด
บัดนี้ก็ปรุงปะลุง
นี่พี่น้อง
นี่เฮาเบิ่งนำกันเลยปะลุง
ตอนนี้กำลังสิเท อันนี้เข้ามาอีก นี่ ปึ๊บ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
นี่ปะลุง
นี่พี่น้อง อุ้ย สดๆฮ้อนๆใหม่ๆเลยพี่น้อง ไอออกทวนๆ ข้าวฮ้อนๆเนาะ มาพี่น้องมา
ดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
กันเด้อพี่น้องเด้อ
มา มาพี่น้องมา มื้อนี้เมนูขั้วหนูนาพี่น้องเอ้ย แซ่บนำกันเนาะ เป็นแนวใด
แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย
จัดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เมนูขั้วหนูนา สบายดีพี่น้องอีกรอบหนึ่ง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
กินข้าวเช้านำกัน
แซ่บนำกันพี่น้องเอ้ย เป็นแล่ใหม่ๆฮ้อนๆเลยเนาะ สุดยอด ใส่มะเขือพี่น้องเอ้ย
แซ่บพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลย อันนี้คือเมนูขั้วหนูนาพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่ไปใส่น้ำหลายเนาะใส่น้ำนิดนึงพี่น้อง พอเป็นน้ำนิดหนึ่งเนาะ รถก็เที่ยวไปเที่ยวมาหลายๆพี่น้องเอ้ย
เพื่อนแคมทางพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย
ว่าเนื้อมันสิเป็น นุ่มๆเนาะพี่น้อง แล้วก็ หอมสมุนไพร พวกตะไคร้พวกข่าพวกอิหยังอะไรพี่น้อง ใบมะกรูดเนาะ เราใส่ลงไปพี่น้อง ถือว่าสุดยอดพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ ปั้นข้าวเหนียวใส่เลยพี่น้อง มื้อนี้น้องสติก็ไปเลี้ยงงัวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ยังเหลือกันอยู่สามแม่ลูก <laughs> น้องสันติไปเลี้ยงงัวกับห่อข้าวไปกินอยู่พุ้นเลยเนาะ ตอนแลงเผื่อเพิ่นมา
มันไกลพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปเลี้ยง ลงไปลงมามันยาก
แบบฮ้อนๆ กินตอนฮ้อนแซ่บขนาดเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง พี่น้อง กินกับผักมะระเนาะ กินขมจังหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย นี่
อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บคักอีหลีพี่น้อง
ขนาดสามโตยังบ่หมดพี่น้องเอ้ย
เอาเลยเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะสมมาพาควรแล้ว เฮาก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายทำคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ